เวลาลูกไม่ไหว้ผู้ใหญ่ โดนคนที่บ้านว่าทันทีทำไมไม่ไหว้ล่ะเนี่ยตัดสินเมื่อวานเราคุยกันเรื่องตัดสินใช่ป่ะมันเกิดจากการที่ไม่ได้ยอมรับไม่ยอมรับเท่ากับทุกข์ไม่ยอมรับว่าลูกไม่ไหว้ไม่ยอมรับว่าหลานไม่ไหว้ไม่ยอมรับว่าเด็กยังไม่ไหว้ตอนนี้ไม่ยอมรับว่าหลานของฉันกับหลานคนข้างบ้านแม่งไม่เหมือนกันเรากำลังจะอยากให้หลานของฉันเป็นเหมือนบ้านนู้นสิเราอยากให้ลูกเป็นเส้นตรงแบบนี้แต่ลูกเราดันเป็นเส้นอย่างนี้ว่ะเฮ้ยทำไงดีอะเราก็ดึงมันดิเราก็เลยดึงมาเลยดึงดึงดึงให้มันตึงเดี๋ยวมันก็ตึงเป็นเส้นที่กูชอบเองแหละนี่คือการที่เราไม่ยอมรับสร้างความทุกข์โยนความทุกข์ไปให้ลูกอีกมันคือการคาดหวังเว้ยซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ให้คาดหวังไม่ได้บอกว่าไม่ให้สอนเขา สอนนะสอนกับสั่งคนละอันนะเว้ยสอนมันแล้วอันเนี้ยแล้วมันก็ไม่เห็นทำตามสักทีเลยเฮ้ยถ้าคุณสอนจริงคุณจะไม่มีคำว่ามันไม่เห็นทำได้สักทีเลยไม่ใช่เว้ยคุณจะสอนจนกว่าเขาจะทำได้ถ้านั่นคือสอนแต่ถ้าคือสั่งมันจะเป็นเวอร์ชั่นของอยากได้ดั่งใจเราค่ะสั่งเมื่อไหร่เกิดทุกข์เมื่อนั้นเลยค่ะเพราะอะไรเมื่อไหร่ที่เราสั่งเราจะมีความอยากได้ดั่งใจเป็นพื้นฐานเป็น base ไปลองคิดดูว่าเรากำลังสั่งเมียให้กลับเร็วๆหรือเปล่าเรากำลังสั่งผัวให้ได้ดั่งใจกูหรือเปล่าก็เลยเหมือนแบบไปดุแล้วไปทะเลาะกันเป็นคนสอนดังนั้นถ้าเขายังทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราต้องโกรธนะเว้ยเขาทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันผิดแต่เรามักจะตัดสินว่ามึงต้องทำให้ได้สิดังนั้นเวลาที่เราสอนจริงๆมันจะเป็นเวอร์ชั่นของการชิลยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรยังไม่สวัสดีไม่เป็นไรแต่กูสวัสดีให้มึงดูเวลาที่กูกลับมาบ้านป๊าป๊ากลับมาปุ๊บสวัสดีค่ะสโน สวัสดีค่ะหมามีทักทายเมียด้วยสวัสดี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 ทุกวัน365วันกับ300ครั้งสวัสดีเช้ากับเย็นอะคูณ2เข้าไป365วันคูณ2ดิเป็นเท่าไหร่ซึ่งเวลาที่เราทำอย่างนี้ซ้ำๆความคุ้นชินมันจะเกิดถ้าวันนี้มันยังทำไม่ได้เดี๋ยววันหน้ามันไปทำเองแหละเวลาที่มันไม่สวัสดีพ่อแม่ไม่เป็นไรเว้ยเพราะอะไรพอถึงเวลามันไปเจอครูมันยกมือไหว้อย่างงามเลย เพราะอะไรเพราะคือคนนอกบ้านนึกออกปะบางทีเขาก็รู้สึกว่าไม่ไหว้หรอกคนในบ้านเขินอะยิ่งคุณเรียกร้องเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเขินไม่กล้าทำเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเรียกร้องเขาแล้วคุณไปจัดเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าก็ตัดสินไปแล้วนี่เราเคยป่ะเวลาที่เราแบบเหมือนมีคนบอกว่าไม่มีมารยาทแล้วเราก็ไม่อยากมีมารยาทใส่แม่งอีกเลยอ่ะดังนั้นคือมันก็ feel เดียวกันอ่ะเด็กเขาก็รู้สึกเหมือนแบบมีกำแพงกับเราไปแล้วยิ่งเด็กโตแล้วอ่ะยิ่งคุณไปจัดเขาเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นแบบนั้นอ่ะนึกออกป่ะดังนั้นคือเรามีหน้าที่แค่สอนแล้วอย่าไปตัดสินเขาการที่เราตัดสินแปลว่าเราอ่ะไม่ยอมรับนี่ไงเราไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเขาเราไม่ยอมรับว่าเขาทำไม่ได้ในตอนนี้ว่าเขายังไม่ทำว่าเขายังไม่ทำให้ฉันเห็น เราก็ทุกข์ ถูกไหม แต่ถ้าเรายอมรับโอเคลูกไม่สวัสดี ไม่ต้องเรียกร้องทำให้เขาดูใครอยากจะสมัครเรียนก็ทักเลยนะทักเลยนะใครที่อยากเข้าโรงเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกจิตวิทยาการเลี้ยงลูกนะคะไม่ให้มีปมทักเข้าไปได้เลยเนาะ